คำนมัสการคุณพระมหากษัตริย์ โลกานุปาลโกราชา สัพพภูตานุกัมปโก อันหนึ่งข้าขอถวายบังคม
พระบาทบรม นรินทราชเรืองนาม เป็นปิ่นพื้นภพภูมิสยาม ทุกเทศเขตคาม นิคมสิมามณฑล พระเดชแผ่ทั่วภูวดล พระคุณ อนนท์ อเนกและเหลือคณนา เลี้ยงโลกบำรุงประชา เพียงดังดวงพา นุมาจรัส ธาตรี พระญาณส่องทั่วธรณี ใครก่อการดี และร้ายก็ทราบโดยญาณโดยราชดำริพิจารณ์จึงทรงกอบการนิเคราะห์ประเคราะห์ตามควร คนร้ายลงราชทันทวน ทบเท่าจวบจวน มละที่ร้ายกลายดี ผู้ประพฤติสัมมาจารี ย่อมโปรดปราณี นุกูลและภูลบำนาญทั่วอาณาจักรไพศาล เกษมสำราญสำเร็จด้วยพระบารมี ขาดเข็นเย็นทั่วธาตรี การใด จักมี ประโยชน์แด่ราชประชา ทรงตริโดยพระกรุณา เพื่อเกิดโภคา สมบัติสมบูรณ์พูนผล บำรุงพิภพ มณฑล เสพสุขสากล เกษตรบุเรศรมสถาน อุปถัมภ์ชีพรามณาจารย์ให้อิ่มด้วยทาน และการนุเคราะห์ นานา เลี้ยงโลกเลี้ยงพุทธศาสนา พูนเพิ่มพระบารมี พิเศษสบสัน พระองค์ดำรงยุติธรรม ประชาสามัญ มโนบันเทิงเริงรม ข้า บาทอภิวาทบังคม พระคุณอุดม พระเดชประดุจสุริยัน แหบแผ่ทุกทิศไกลวัน พระฤทธิ์อนันต์ริปูสยอนย่อนแรง พระเกียรติเกริกทั่วทุกแคว้ง เด่นดวงสำแดง ประดุจระวิจันทรา พระยศยืนทั่วกัลปา สูญสิ้นดินอากาศและราชสิงคล พระยศอย่าสูญสถาวร กำจายขจร พระยศ พี่โยยืนยาว
ตัสสะคุโนอนันโตวะ ตัสสะคุเนนะมามิหัง